วันนี้เห็นพี่บอกว่าจะให้ผมออกแบบเลนส์ให้ ปัญหาในการทำงานของพี่เป็นไงนะครับ
ก็มาปรึกษาเพราะว่าถ้าสามารถออกแว่นในลักษณะที่ใช้ ในแว่นเดียวได้อย่างเงี้ย คือเวลาพี่เซ็นงานอ่ะ
อ๋อแสดงว่าตำแหน่งที่มองนี้อาจจะมีหลายระยะ
ใช่ เวลาเซ็นงานเนี่ยจะมองระดับเนี้ยชัดเจน แต่เวลาหันไปมองจอคอมเนี่ยมันไม่ชัด
อ๋อแว่นที่เราใส่อยู่ทุกวันนี้นะ
มันต้องถอด ใช่ มันต้องถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ย มันก็เป็นปัญหา
อ๋ออย่างนี้มึงก็ต้องใช้แว่นแบบสองระดับอะนะ
อืม
เพื่อเป็นการตอบโจทย์ เดี๋ยวผมวัดสายตาพี่เสร็จแล้ว แล้วผม ทำเป็นแว่นสองเลนส์แล้วออกมาเป็นแว่น แล้วเดี๋ยวมาลองกันว่าพี่เขาใส่โอเคไหม อันนี้พี่วันครับ อันนี้ผมออกแบบเลนส์ให้พี่วันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลนส์ข้างบนนี้คือเนี่ยครับมาดูใกล้เลนส์ข้างบนนี้คือไว้ดูหน้าจอคอม และตรงนี้ก็ไว้เซ็นงานใกล้ๆ
อ๋อโอเค
ซึ่งมันคนละระยะกัน
อ่าอ่าอ่า
นี่คือแว่นสำหรับการทำงานจริงๆอ่ะพี่วันลองใส่ดู
อ๋อให้ลองใช่ไหม
ใช่ มาพี่วันนี่เลยพี่วันไปตรงหน้าคอมเลยดีกว่าปาเราไปตรงหน้าคอมเลย
โอเค
แล้วเราทดสอบจาก จริง ๆ เลย
อ๋อดูว่าจะชัดไหมใช่ไหม
ลอง ใช่พี่วันลองดูจากหน้าคอมระยะหน้าคอมที่พี่วันใช้จริงๆเอาตรงนี้ดีกว่าพี่มุมตรงนี้ดีกว่า
เอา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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เนี่ยลองดู แล้วเซ็นงานแล้วก็เราก็เซ็นงาน
อ่ะใช่ใช่ปกติเซ็นงานก็แบบเนี้ยอุ่นนี่ชัดแจ๋วเลย
แล้วปกติมันจะดูเซ็นงานแล้ว
แล้วจอคอมก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็เวลาเซ็นงานก็จะแบบเนี้ยเวลาพี่เซ็นงานก็อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มองจอคอมไปด้วยเซ็นงานไปด้วยเพราะปกติปัญหาที่มันคือเวลาดูจอคอมกับดูเซ็นงานเนี่ย มัน
มันจะเบลอร์อยู่ที่หนึ่ง
เออแล้วเวลาเราจะเซ็นงานใช่ไหมเราก็ใส่แว่นแล้วเวลาเรามองจอคอมเนี่ยเราก็ต้องถอดแว่น
เออ <laughs> มันจะวุ่นวาย
มันจะวุ่นวายมันจะถอดถอดเข้าเข้าออกเนี้ย
คราวนี้ก็จะไม่ต้องถอดแล้ว
เออเหมือนชีวิตลำบากเหลือเกิน
ทำงานได้เลย แว่นอันนี้คือแว่นอยู่ในที่ทำงานเลย
อ่ะถูกต้อง
โอเคโอเคไหมโอเคไหมพี่วัน
อ่ะได้ได้ได้ดิ โอเคเนอะแต่ว่า
เออ
มันเรียกแว่นอะไรอ่ะ
แว่นสองเลนครับ
อ๋อแว่นสองเลนที่เขาพูดกันว่าอะไรนะ
เออ
progressive เนี่ยเหรอ
ยังไม่ progressive ครับอันนี้
เอายังไม่ progressive เหรอ
ยังอันนี้สองเลนอันนี้ผมทำให้พี่วันลองทดลองใช้ดูก่อน
อ๋อ
ถ้าพี่วันลองแล้วโอเค จะมาตัดแบบ progressive ก็ได้ครับ
อ๋อลองฝึกดูก่อน
วันนี้ก็โอเคไหมครับ
โอเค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 ค่ะ
ระยะ โอเคเนอะโอเคเยี่ยมนี่
เยี่ยมค่ะ